สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิตาภาเอี่ยมสะอาดค่ะ อายุ ห้าสิบแปด ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันเพ็ญพรหมจีน อายุหกสิบปี
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมจิต คูณคุณทศ อายุ หกสิบห้า ปี
สวัสดีครับ ผมนายสมหวัง เอี่ยมสง่า อายุ ห้าสิบหก ปี
ค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของรเก้ามีความไพเราะค่ะ อุปสรรคก็คือเวลาเราไม่ตรงกันค่ะ ก็ต้องนัดกันมา บางคนพร้อมมั่งไม่พร้อมมั่งแต่เราก็ต้องหาเวลามาซ้อมกันให้ได้ค่ะ ประโยชน์ของกิจกรรมก็คือเราได้มาพบปะกันในวัยของเราด้วย แล้วก็ได้ออกกำลังกาย ได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันค่ะ ฝากถึงกรรมการถ้าเราได้เข้ารอบลึกๆ เราก็จะเอาคำติชมของท่านกรรมการ หรือว่าคำแนะนำของท่านกรรมการทั้งหลายมาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ